ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพาเอฟซีทุกคนไปตามแนวทางของพ่อดาวเนาะค่ะ พ่อดาวรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ธันวาคม 68 เนาะค่ะ พ่อดาวเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าฝันว่าได้กินหมกปลาซิวเนาะค่ะ แล้วก็จะฝันว่าได้ไปทุ่งนา ไปนั่งอยู่ไสก็มีแต่งูเนาะค่ะ งูหลายคักว่าซั่นค่ะ และความฝันสุดท้ายนี้ก็คือพ่อดาวฝันว่าได้ตากข้าว จักข้าวมาจากไสแหน่เนาะค่ะ ตากคักตากแหน่จนเต็มหน้าบ้านเลยเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวพรนภาจะสรุปให้ฟังเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของพ่อดาวเนาะค่ะ ก็คือเดี๋ยวพรนภาจะเล่าก่อนนะคะ ว่าความฝันของพ่อดาวนี่มีโตใดแหน่เนาะค่ะ ก็คือพ่อดาวเพิ่นบอกว่างวดนี้นี่ต้องวิ่ง 1 มาแท้นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแต่วันคืนวันที่ 20 หรือ 21 นี่แหละค่ะ ฝันว่าได้กินหมกปลาซิว เพิ่นเลยตีใส่ 1 เนาะค่ะ ส่วนคืนต่อมาเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปทุ่งนานะคะ ซึ่งเพิ่นบอกว่าไปไสนี่ ไปนั่งอยู่ไสก็คือมีแต่งูนะคะ งูหมุนขาหมุนตีนเต็มเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็น 6111 เนาะค่ะ ส่วนสามตัวเพิ่นก็เลยตีเป็น 611 แล้วคืนต่อมาเพิ่นก็เว้าให้ฟังนะคะว่า ฝันว่าได้ตากข้าว ข้าวก็หลายหลายเนาะค่ะ จักมาจากทางอื่นแหน่เนาะค่ะ จนได้ตากข้าวเต็มหน้าบ้านเลยเนาะค่ะ ซึ่งบ้านเลขที่ของพ่อดาวนี่ก็จะเป็นบ้านเลขที่ 77 นะคะ หมู่ 3 เดี๋ยวจะเขียนสรุปให้เป็นตัวเลขเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของพ่อดาวนะคะ ก็คือจะคันเกิดวิ่งก็คือวิ่ง 1 นะคะ เพิ่นมั่นใจแฮงว่า 1 นี่ต้องมาแท้ๆ เลยว่าซั่นค่ะ ส่วนเลขที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันได้ไปนาเนาะค่ะ ไปนาแล้วไปเจองูนะคะ งูหลายคักเนาะค่ะ ก็เลยตีว่าเป็น 61 กับ 11 เนาะค่ะ ส่วนสามตัวนี้ก็จะตีเป็น 611 เนาะค่ะ ฝันว่าไปเจองูอยู่นานะคะ ซึ่งหลายคักว่าซั่นค่ะ แล้วคืนต่อมาอีกก็ฝันว่าได้ตากข้าวนะคะ ซึ่งข้าวหลายคัก ตากจนเต็มหน้าบ้านเลยเนาะค่ะ คือบ้านเลขที่ของคุณพ่อดาวนี่ก็คือจะเป็น 77 นะคะ หมู่ 3 ซึ่ง 11 กับ 77 นี่ก็เหมือนว่าจะเป็นเลขโตคล้ายๆ กันเนาะค่ะ เหมือนจะเป็นเลขโตเดียวกันเลยว่าซั่นค่ะ แต่ว่าส่วนที่เน้นนี่คือจะเน้นเป็น 61 กับ 11 เนาะค่ะ ที่พ่อดาวมักเนาะค่ะ เน้นสองคู่นี้เนาะค่ะ 61 กับ 11 ที่เพิ่นว่าเพิ่นมักเนาะค่ะ ส่วนทั้งเบิดนี้ก็อย่าลืมไปกลับบนล่างเด้อค่ะ พรนภาก็ขอขอบคุณพ่อดาวนะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันทางช่องนะคะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนโชคดีกับแนวทางของพ่อดาวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ